มาดูแนวสอบเข้า ม.1 ข้อนี้กันดูนะครับ ให้เส้นขนานมา2เส้นนะครับเสร็จแล้วโจทย์ก็ลากเส้นยึกๆมาตามนี้เลยเห็นไหมเส้นยิงดักตามนี้ แล้วก็ให้มุมมาตามนี้ 30 60 72 120 นะครับ แล้วก็หาว่า x ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ นี่คือคำถามของโจทย์ ข้อแบบนี้ออกสอบเข้าบ่อยนะครับ ใครทำได้ลองคิดแล้วตอบมาดู ใครไม่ได้มาดูครูเฟิร์สเฉลย เทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าเจอมุมหยักตรงไหนเนี่ยให้ขีดเส้นขนานเพิ่มเข้าไปเลยนะ ถ้าตรงนี้นะครับเราก็ขีดเส้นขนานตรงนี้เข้ามาอีกเส้นหนึ่ง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ขนานกันใช่ไหมก็ขีดมาตรงนี้เส้นหนึ่ง ขนานนะ แล้วก็ตรงนี้เส้นหนึ่ง ให้มันตัดตรงมุมพอดีเลยนะครับนะ เสร็จแล้วเราก็ทำไงต่อ เราก็ใช้กฎของเส้นขนาน มุมแย้งจะต้องเท่ากันใช่ไหม ถ้าตรงนี้ 30 องศา ตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ลูก 30 องศา เพราะมุม2มุมนี้มันแย้งกัน 2เส้นขนานกันแล้ว มุมแย้งต้องทำไมกัน เท่ากัน แต่คราวนี้โจทย์กำหนดว่าทั้งหมดตรงนี้ 60 ไปแล้วตรงนี้ 30 เพราะฉะนั้นเฉพาะตรงนี้จะเหลือเท่าไหร่ลูก 60 ลบ 30 ใช่ไหมก็เหลือเท่ากับ 30 องศานะตรงนี้ 30 องศาใช่ไหม ถ้าตรงนี้ 30 องศานะครับ คราวนี้ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยมันจะแย้งกันอยู่ใช่ไหมครับนะสองเส้นนี้ขนานกันนะเนี่ยเส้นนี้นะกับเส้นนี้ขนานกันนะ เพราะฉะนั้นมุมนี้กับมุมนี้ก็เลย แย้งกันใช่ไหมพอแย้งกันปั๊บเนี่ยถ้าตรงนี้ 30 นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น 30 องศาด้วย โจทย์บอกว่าทั้งหมดตรงนี้คือ 72 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เลยเท่ากับ 72 ลบ 30 ก็จะเท่ากับ 42 องศา ถ้าตรงนี้ 42 องศา ตรงนี้มันแย้งกันอยู่เนี่ย ตรงนี้กับตรงนี้แย้งกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่เลย 42 องศานะครับ เราก็กลับมาดูมุมตรงนี้บ้างนะ มุมเฉพาะข้างล่างนี้นะครับนะ เนื่องจาก2เส้นนี้มันก็ขนานกันเหมือนกันใช่ไหมครับนะ คราวนี้มันจะมีกฎว่าถ้ามุมภายในด้านเดียวกันบวกกันต้องได้เท่าไหร่นะครับนะ180นะครับ เพราะฉะนั้นเฉพาะตรงนี้นะครับนะเฉพาะตรงนี้นะ ก็จะเท่ากับ180ลบกับ120ก็จะเท่ากับ60องศา นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองดีๆ x ก็คือมุมตรงนี้ทั้งหมดเลยถูกต้องไหมครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า x จะเท่ากับเท่าไหร่60บวกกับ42นะก็เท่ากับ102องศา ข้อนี้ตอบตามนี้เลย เข้าใจไหมครับ ข้อแบบนี้ออกบ่อยนะ ไปหาฝึกทำเยอะๆ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวครูเฟิร์สจะเอาข้อสอบเด็ดๆมาสอนเพิ่ม